ต่อ part สองที่เครื่องบินนะจ๊ะ เครื่องบินสุด พี เอ็น จี โอ้ พี เอ็น จี จริงๆ ภาพสุดสมจริง โอ้ย อ้าว ผมจะไหน ผมหายอีกแล้ว reset ใหม่ แหวะ ตายกันเลยทีเดียว มา อย่างน้อยก็ไม่อ่อนปวกเปียกเหมือนตอนนั้น ไป เดี๋ยวต้องลงไป ลงไปให้สุดขอบฟ้า ไอ้ จะไปให้สุดขอบฟ้า ขอบฟ้า ขอบฟ้าหรือขอบจักรวาลก็ไม่รู้ เอาไม่ ไม่ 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 เอ้ยฉันฉันจะฉันฉันฉันจะจะยังรอดอยู่ ไม่ เกือบไปแล้วอ๋อเออ ตาย เออ โดนรถเหยียบไม่เป็นไรซะด้วย โน่โอ้ย โอ้ย ไปขยับ ขยับ ขยับหน่อยอ่ะ เออโดนรถเหยียบ ไอคนที่อยู่ตรงนั้นเอาเลย เอ้ย ไอคนที่อยู่ตรงนั้นมาหยุดรถก่อนดิเว้ย เฮ้ยวิ่งหนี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 รถเลย หนีหนีหนีรถหนีหนีเอ้ย ต้องรีบหนีรถหนีรถก่อน เออ ตายตายตายอือ ไป โอ้ย มา ตอนนี้เราเจอตัวอะไรเนี่ยเราเจอ The Bloop เหรอ The Bloop แน่ๆเลย แต่ทำไมมีรถอยู่ใต้น้ำเนี่ยแล้วทำไมมี The Bloop ด้วย อ่า The Bloop สวัสดี The Bloop นั่นนายหรือเปล่าอ่ะ ลูกตามันเหมือนจะขยับได้เลยอ่ะอ้าว อะไรวะ ไอ้ เอ๊ะ ก็พอเท่านี้สำหรับ Roblox สองคลิปหวังว่าจะพอใจกันนะ ลาก่อน ไม่วางนะ